ก็จะมีคนดูเจ็ดแสนล้านคนนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับยังไงก็รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมนะไปชมความสนุกกันในตัวเกมกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่มองหา ไอ ดี ไก่ตันราคาถูกนะครับต้องเว็บนี้แหละครับ Mayongnas shop นะครับมี ไอ ดี blox fruits ให้เลือกซื้อมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ตันนะครับโมจิไก่ตันหรือ ไอ ดี ต่างๆมากมายนะครับหรือจะเป็นกล่องสุ่มไก่ตันนะครับราคาเริ่มต้นเพียงเก้าบาทเท่านั้นนะครับผมนะปลอดภัยไม่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สำหรับใครที่สน ไอ ดี เกมนะครับก็ลิงก์ร้านอยู่ด้านล่างนะครับโอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมเอง Lumiair ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมของ Anime Adventure นะครับนะซึ่งตอนนี้เราก็เดินทางกันมาไม่ไกลมากนะแต่ก็พอได้อยู่นะครับผมนะซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะไปสุ่มเจ้าตัวของ เจนอส กันนะครับนะซึ่งผมได้ทำการดองเพชรไว้แล้วนะครับเป็นหมื่นเพชรเนาะก็เหลือจากที่ไปสุ่มเมทัลไนท์มานะครับในคลิปที่แล้วนั่นเองนะคือคลิปที่แล้วเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับสามารถไปดูได้เนาะคือผมสุ่มไอตัวเนี้ยใช้แค่ สองพัน เพชรเท่านั้นนะครับคือได้มาเยอะมากก็คือได้ตัวนี้นะครับได้ตัวนี้เนาะคือได้แบบซูพีมามาทั้งหมดสามตัวโอ้โหผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดวงดีนะครับแล้วก็ได้ตัวนี้มาเคบันจินะซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาดวงดีต่อหรือเปล่านะครับเราจะไปดูกันเนาะโอเคซึ่งเอ่อมันจะอยู่ในตู้ของอีกตู้หนึ่งนะครับที่ไม่ใช่ตู้ข้างบนนี้เนาะนี้ซึ่งตู้เจ้าสองตัวนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับผมเนาะซึ่งเราจะมาสุ่มเจ้าตัวตู้นี้กันนะครับซึ่งตัวที่ผมอยากได้นะครับก็คือสามตัวนี้เลยนะครับนะคือตัวไหนก็ได้อะคือคืออยากได้หมดเลยนะแต่ที่อยากได้ที่สุดก็น่าจะเป็น เจนอส นะครับนะโอเคมาเริ่มกันเลยเอาแบบง่ายๆก่อนจริงๆอยากใช้บูทลัคกี้ว่ะแต่มันไม่มีบูทลัคกี้ว่ะทุกคนแบบอยากได้ว่ะก็คือบูทลัคกี้นี่ดีนะคุ้มเอ้ยดีนะผมผมเคยใช้แล้วมันก็มันช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างดีนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับไม่มีก็โอเคเอาที่มีแล้วกันเอาสุ่มแบบสบายๆชิวๆไปก่อนบุ้มโอ้โหทันจิโร่เฮ้ยเฮ้ยทันจิโร่ทันจิโร่ทันจิโร่ทำไมมันมีเอฟเฟกต์ด้วยวะทุกคนเนี่ยดูดิเป็นเอฟเฟกต์อันเนี้ยผมเพิ่งเคยสุ่มได้ตัวที่มีเอฟเฟกต์นะแบบเอฟเฟกต์แถมมาเลยอะโอเคครับมาเริ่มกันเลยดูดิว่าเราจะแตกการันตีไหมนะครับไปสิบห้าร้อยเพชรอุ้ยโอ้บีคุยะว่ะทุกคนตกใจหมดมาพร้อมกับพี่น้องมันซาสึเกะโอ้พิโกโลกูมีแล้วโอ้เมื่อกี้ผมตกใจนึกว่าสีทองคือแบบประกายมันแอบทองอยู่นะโอ้โหโอ้โหว้าวสำหรับสิบครั้งแรกนะครับเกลือนะค่อนข้างเกลือนะครับขอยัดไข่ละกุนก็จะขอยัดไข่ก่อนแล้วกันนะครับที่ตัวที่ไม่จำเป็นเนาะตัดตัดขอยัดไข่ก่อนแป๊บ โอเค ตอนนี้ค่ายเลยนะครับ ก็จะ มาสุ่มกันต่อเลยนะครับนะตอนนี้แมวมาอยู่ข้างๆนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ เพราะแมวมันชอบเดินชนไมค์อ่ะ ผมก็ไม่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ใช่ไหมแมว โอเคนะครับ ตึงๆหน่อยเว้ย ตึงๆเลย ขอหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะ ไป เอา อะไรอ่ะ เอากระดิบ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  ดิบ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  หนักจังเลยหนักจังเลยใช่ไหม อะไรทุกคนเน็ต ping เหรอ อ๋อ เซิร์ฟ ping จริงๆอาจจะเป็นที่เน็ตผมหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ โอ้ย อ่ะมามามา โอ้ ping สี่ร้อยนะ อือหือ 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 โอ้โหเกลือทุกคน สองโร ยี่สิบรอบเกลือนะครับ โอ้โหจะแตกการันตีไหมเนี่ยทุกคนโอ้โหโอ้โหไม่อยากให้แตกนะจริงๆผมอยากเก็บเพชรไว้ด้วยนะ โอเค แต่ของมันต้องมีจีนอสตึงๆไปอีกรอบ มา ปุ่มโอ้โหซากุโร โอ้โห โอ้ตัวนี้ก็ดีนะแต่ผมมีแล้วไง ครับเฮ้ยไอ้ตัวนี้ก็ดีนะตัวนี้ก็ดีถ้าเป็นเกรดนี้นะ โอ้โห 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 ว้าว รอบที่แล้วนี้น่าจะเอาดวงมามากเกินไปนะครับตอนนี้ก็ ดวงก็เลยแห้งเลย โอ้ยงอม งอมมาทุกคน โอ้ยงอมมา มาอีกที ไป ขอเถอะวะขอจีเนาะเถอะวะ โอ้นี่ไอ้นี่ โอ้ โห รัวๆเฮ้ย เฮ้ยตัวนี้ยังไม่เคยได้นะเมื่อกี้เนี่ย โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยมาอีกตา บุ้ม ผมมันต้องใช้ลัคกี้หญิงว่ะลัคกี้แม่งดี น้ำยาครับคลิปที่แล้วผมใช้น้ำยาไปแล้วแบบโห ผมได้แบบตัวดีเลยอะ หุ้ย ซามัสดอ เย็ด โอ้รุดเลทเกิน จริงๆมันรุดเลทเกินไปนะครับ <laughs> แต่ก็ดีนะ คิดว่ามันคือ mythic นะแล้วก็ดีแล้วก็โอเคแหละนะมันคือ mythic แหละ นะครับ ไม่รู้ว่าตัวมันดีไหมเนาะ ผมก็ไม่เคยนี่เหมือนกันมาต่อกันเลย โอเคในนี้น่าจะการันตีไอ้ legend แล้วนะ legend ก็ขอตัวไม่ซ้ำแล้วกันเนาะ คาราเทไซ อ้าว ฮะ อ้าว ทำไมอ่ะหรือว่าซามัสเป็นตัวอ้อซามัสเป็นตัวไอ้นี่โอ้ เป็นตัวการันตีไปแล้วอ๋อ ไอ้ทุกคนผมจะได้ไปดีอ่ะงอมว่า ตุ่ม นารุโตะ กูลิลิน อุ้ย โอ้โหได้เลยเว้ยทุกคนไม่แตกการันตีด้วย ทั้งหมดที่ผมได้ไปก็ประมาณ อ่าประมาณเท่าไหร่นะ จากเก้านะ นะครับจากเก้า ประมาณ สามพัน นะ สามพัน ประมาณ สามพัน นะครับกับเจ้าตัวของ G-Not นะครับ นี่เจ้าตัวของ G-Not อันนี้นะ โอเคมาใส่กันเลยนะครับเจ้าตัวของ G-Not เอาแทนอะไรดีวะทุกคน อืม สามพัน เลยโอ้โหแพงว่ะ น่าจะเออร์วินแหละนะ น่าจะต้องเป็นเออร์วินนะ จริงผมชอบเออร์วินนะส่วนตัว นะครับ สามร้อยเนาะ โอเคฟรีเลยละกัน เดี๋ยวทั้งหมด ไป ครับประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มไอ้นี่ด้วยละกันนะทุกคนเดี๋ยวพาไปสุ่มเลย ว่าเราจะได้อะไรก็ผม คือไม่แน่ใจว่าอันไหนมันดีมันอันไหนมันดีนะครับก็เอาอันแรกแล้วกันนะก็คือได้อันไหนมาก็เอาอันนั้นแหละครับ โอเคอันนี้ผมมีฟรีอยู่สิบห้าอันนะปั๊บ อืมเป็นสไนเนาะ อันนี้เอออันนี้ดีเปล่าผมไม่รู้ว่ะ แต่ถ้าเทียบแล้วมันก็ไม่ค่อยดีอ่ะ อันนี้ก็ไม่ดี ไม่ดีนะครับ โอ้โห ว้าว เอาประมาณนี้ก่อนละกันนะ <laughs> ยังไม่อยากใช้หมดนะครับเนาะ โอเคนะครับผมคลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะสำหรับการ สุ่ม G-Not นะครับ เราก็หมดไปประมาณ สามพัน เพชรนะ ตีคร่าวๆนะครับ ตีคร่าวๆนะเอ้ยอันนี้เป็นเก้าร้อยนี่ผมตีไป ตีไปเลือดตอนนี้เลือดประมาณสัก หมื่นเจ็ดละกัน หมื่นเจ็ด ก็จะใช้ไปประมาณ สองพัน สองพัน ร้อยนะประมาณนี้ในการสุ่มเอ่อเจ้าตัวของ เจนอส นะครับ มา ผมว่า มันก็โอเคอยู่นะครับสำหรับการสุ่มครั้งนี้เนาะหรือผมจะเอาสุ่มต่อเพื่อเอาไว้นี่ดีวะ เนี่ยตัวนี้ดีอะ โอเคไปประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับนะก็ผมก็เล่นเรื่อยๆนะครับไม่ได้แบบเล่นโหดเล่นไหลนะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับขอบคุณมากครับ